อ่า เมื่อกี้นะครับ ของห้าอย่างนะครับผมก็ถือว่าเป็นชิ้นแรกนะฮะ ที่ส่งนะครับ ให้กับน้องนะครับที่อยู่จังหวัดปัตตานีนะฮะ ของห้าชิ้นนะครับเนื่องจากว่าน้องเขาแบบผมลงคลิปปุ๊บ เขาทักมาปั๊บเลยนะครับแล้วก็โอนเงินมาปั๊บเลยนะครับค่าจัดส่งตัวนี้เป็นชิ้นที่สองนะครับก็ท่อไอเสียนะฮะของ wave ร้อยของเจ้าปอนนะฮะ อ่าชิ้นที่สองนะครับรีบเลยนะครับ ใครสนใจนะครับก็ รีบทักมาเลยนะครับเสียแต่ค่าขนส่งนะครับค่าจัดส่งนะฮะ ท่อผมให้ฟรีนะฮะแจกฟรีนะฮะ อ่าทักมาเลยนะครับ ท่อเวฟร้อยนะครับ standard เดิมๆเลยนะฮะ อ่าทักมาเลยนะครับ